ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจน เฝ้า
ปาเจราจาริยา โหนติ ครูนุตตรานุสาสกา
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกราน
เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัย
การที่เราจะได้รับความรู้ การที่เราจะได้เติบโตต่อไปในอนาคต เราต้องได้รับการถ่ายทอดวิชา เราต้องได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์ วันนี้ เราทุกคน มอบตัวเป็นศิษย์กับคุณครูของโรงเรียนห้วยขะยุงวิทยาอย่างเป็นทางการ การเจริญเติบโตของทุกคนนั้น คือความสำเร็จของคุณครูทุกท่าน วันนี้ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ วันนี้ได้เห็นถึงการแสดงออกของลูกๆนักเรียน รู้สึกดีใจ
คุณครู ขอกุศลผลบุญนำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร